ขนมจีนยั่วๆ สิตักแบบนี้เลยเด้บัดนี้ สิขึ้นบ่ล่ะตักแบบนี้ นี่เลยเนาะ คุยเลยเนาะ โอ้ย แกเอ้ยนี่ คุยเด้อนี่ แบบนี้เลยทุกคนค่ะ โอ้ยหิว ฉันก็จะมาห่อเช่นเคยฉันละ ป๊าด คือสิเป็นตาแซ่บแท้
อร่อย
สูตรเดิมเด้อจ้ะ มักของห่อๆ แบบนี้ ลืมบอกเธอว่า เวลาไอ้นี่ผักให้เด็ดออก คำแรก
อร่อย
คำแรกแหกหมานบ่ แหกหมานบ่
คำแรกแหกหมาน
อื้อหือ อร่อย เอา
ไม่เป็นไร
ยกมา ให้ท่านผู้ชมเห็น เห็นขนมจีนยั่วๆ นี่ ถาดใหญ่ๆ แตง นี่เลย นี่แหละ
แตงก็หวานหวาน
กระดาษทิชชู่อยู่ไสเนาะ
อยู่ข้างล่างเลย
ไปเอามา สวยเลอะเทอะหมดแล้ว มาเด้อทุกคน อร่อย เผ็ดแน่ ถ้วยเลอะเทอะหมดแล้ว เพราะว่าฉันคุย
ฉันคุยคนมา
คุยทุกคน มันอร่อย
จักคำว่าคุยบ่
วันนี้ยายจ่อยทำยำขนมจีนเนาะ ใส่ปลาทู ยำขนมจีนใส่ปลาทู
ห่อกับผัก ห่อผัก แซ่บๆ เด้อ มาเด้อ
อร่อย
หาใส่กินได้ โดนๆ ยังกินเทื่อนึงได้นี่
แซ่บหลาย กว่าจะได้มานั่งกิน ร้อน อากาศตอนนี้ก็โพดโพแกเอ้ย ร้อน ร้อนหลาย นี่คำใหญ่ๆ เด้อ
โพดโพบักมูบักแตง
<laughs> กลัวจะโดนก้างปลาทู อย่าโดนก้างปลาทูเป็นพอ อร่อย
อร่อยไหม
สุดยอด เธอก็ไว้ตักเธอน่ะ ไม่ต้องออก บักต้นหอมมา นี่ได้ชามเธอไว้นี่ก็ได้ ไว้นี่เลยเนี่ย กินได้ คนก็เดินไปเดินมา รถก็วิ่งไปวิ่งมา พวกฉันก็นั่งกิน บ่สนโลกเนาะ อร่อย นะ ไว้งั้นเนี่ย จัดไป ปลาทูชิ้นใหญ่ๆ ครับ เธอต้องนั่งเทิบออกมาอีกเหมือนฉัน มันถึงจะถนัด นั่นน่ะ เห็นปะ พอดีเลย <laughs> จะนั่งใกล้โพด แตงด้วยจ้ะ ว่าแตง เฮ้ย ชอบเลย เมี่ยงปลาทู ยำขนมจีนใส่ปลาทู คือจั่งเมี่ยงอะแหละ ห่อผักคำอย่างใหญ่ โอ้ เนาะ
ไม่ต้องหาเมี่ยงยาก กินยำขนมจีน
อร่อย สุดยอด บอกแล้ว กินตอนเวลาหิวเนี่ยมันคักเด้อท่านผู้ชม เนี่ยคำใหญ่ๆ อืม
อื้อหือ
<laughs> อืม สุดยอด
กินกับผักนี่ อร่อย มันเป็นมันๆไง
โทษโทบอกโมบอกแดง
อืม
อืม อร่อยครับ อืม อืม มาเด้อท่านผู้ชม กินกับฉัน คนก็เดินไปเดินมา เขาก็มานั่งกินกัน บ้านฉันอยู่หน้าถนน พวกแกเลย เซเว่นก็อยู่ตรงนี้ คนก็เดินผ่านเขาก็มองเด็กว่าพวกฉันทำอะไรกัน มันก็นั่งกินแล้วกัน ว่าสนโลก อืม อืม เดี๋ยว ขอคุยก่อน ต้องคุยใส่ชามเจ้าของ อืม
ขอคุยก่อนสิ
เออ อร่อยครับ อืม อร่อยหลายเพียวไหม สุดยอด สุดยอดความแซ่บ
กันเรากลับมาเด้อ โอ้นะ
จะวิ่งไปไหนแกแล้วเอ้ยเสียงดังแท้ฉันหัวใจสิวาย <laughs> อืม สะใจ กินยำขนมจีนสะใจ อืม อืมอืม
อืมแซ่บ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 
ฝีมือยายจ่อยทำกับข้าว อร่อยเติบอยู่ อร่อยเติบ แปลว่าอร่อยหลาย อร่อยเติบเด้อท่านผู้ชมคำใหญ่ๆอร่อยเติบ อืมอืม
อืม
<laughs> อืม บักแตง สะใจ <laughs> อืม ยัดเอายัดเอา เริ่มอิ่ม <laughs> ฟิล์มกินข้าวยัง กินกับอะไร เอาไหม <laughs> ยำอยู่นั่นเอออยู่ในหม้อน่ะ <laughs> เดี๋ยวจ่อยยำหลายอยู่ อืม
อร่อยเติบ
อืม
เป็นยังไงอร่อยเลย
อร่อยหลายหลาย
อร่อยเติบเนาะ
อืม
ทำใหม่แล้วจ้าวันนี้อร่อยเติบ สุดยอด นั่งกินบ่สนโลกเนาะคนเดินผ่านไปผ่านมา
ก็สนแล้วหิว
ผักหลาย ยำกันอยู่สองคน โพดโพบักโมบักแตง <laughs> เวลาหิว
อืม
มารอทำคลิปตอน5 ทุ่มก็บ่ได้ดอกเด้อ หิวตอนไหนก็ทำตอนนั้น <laughs> พี่มันถามเขา แล้วสองคนนี่มันทำอะไรกันวะ
อืม
กินคำใหญ่หลายเขี้ยวบ่ทัน นี่เด้อคำที่ใหญ่ <laughs> พี่คำที่ใหญ่
อืม คำใหญ่หลายเกี่ยวผักก็บ่แหลกคืนแล้ว โว้ย สุดยอด
อิ่มบัดนี้
กินน่ะเด้บัด
เอาพี่มันไล่หนี ฉันพวกฉันมาแย่งที่นั่งของช่างเขา ช่างเขาพากันนั่งมองนี่ พากันหิว มานั่งทำคลิป แย่งที่นั่งเขา เขาบอกว่า อิ่มแล้วไปนอนมันวะ ช่างพีวะ ช่างพีไล่หนี
แย่งที่เขา
อิ่มแล้วไม่ไหวแล้วค่ะ
พอแล้ว
สาใจแทบ คุณพักก่อน
สุดยอด
มื้อนี้ก็อร่อยคักเด้อท่านผู้ชม บักแตง แตงกวา
แตงหวานบางลูกก็ซื้อมาเมื่อวานนี้ไม่หวานนะ วันนี้หวาน มันสดๆด้วยไง เอาอีกเอาอีก
<laughs> จอดแล้ว จอดไม่ต้องแจวอิ่มค่ะ
จอดแล้วบ่ ไปบ่พออ่อนแล้ว
ก็ไหวแล้วท่านเอ๋ย
คำสุดท้าย อืม แซ่บแซ่บ
อืม สุดท้าย
อือหือ
ฟินครับ
ไปไม่ได้
กดศิลาท่านผู้ชมเด้อบัดนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อคลิปนี้ก็อิ่มแล้ว เฮ้ย ใครหิวข้าวตอนเย็นก็มากินกับฉัน กินกันอิ่มแล้วก็ ลากันเด้อจ้ะ <laughs>